สวัสดีครับ ต้นปวีณจาก เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า นะครับ วันนี้เราจะไปกันที่ Big Match ของพรีเมียร์ลีกสัปดาห์นี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ เปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดเจอกับเชลซีครับ เตะกัน สาม ทุ่มนะครับแมนยูตอนนี้อยู่อันดับที่ สิบสี่ ของตารางครับ ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง นะครับ มี สี่ แต้มเท่านั้นเองนะครับ ส่วนเชลซีครับอยู่อันดับที่ ห้า ครับ ชนะ สอง เสมอ สอง ครับ ยังไม่แพ้ใครครับ มี แปด คะแนนนะครับเกมล่าสุดนี่แมนยูแพ้แมนซิตี้มา ศูนย์สาม นะครับ ส่วนเชลซีครับเล่นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไปแพ้บาเยิร์นหนึ่งประตูต่อ สาม นะครับ ตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามและระบบการเล่นนะครับแมนยูก็ยึดระบบเดิมเหมือนเคยนะครับรูเบน อาโมริมใช้ระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับผู้สักผู้รักษาประตูครับประเดิมเลยนะครับลัมเมนนะครับโยโรเดลิก และก็ลุคชอนะครับแผงหลัง สาม คน ตรงกลางครับมาสลวีครับคาเซมิโรเฟอร์นันเดส แล้วก็แพทริกดอกูนะครับด้านบนเป็นเอเวโบอามัด แล้วก็ศูนย์หน้าเป็นเบนจามินเชสโกนะครับส่วนเชลซีครับมาระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ครับผู้รักษาประตูเป็นซานเชสนะครับริชเจมส์ครับชาโลบาคู่กับโทซินนะครับทางซ้ายคูคูเรย่าตรงกลางมีเอนโซเฟอร์นันเดสครับมอยเซสไคเซโดนะครับเนโตโคพาเมอร์กานาโชแล้วก็ชูอัลเปรโดนะครับแนวต้านครับออกมาเสมอเสมอกันนะครับตลอดหลายปีที่ผ่านมาครับทั้ง สอง ทีมแทบจะไม่ต่างกันมากนักครับที่จริงแล้วการพบกันระหว่าง สอง ทีมนี้ครับคือเกมที่จบลงด้วยผลเสมอมากที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกเลยนะครับโดยเสมอกันไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด ครั้งนะครับแล้วก็ในจำนวนนั้น สิบสี่ ครั้งเกิดขึ้นในโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยนะครับสุดสัปดาห์นี้ครับก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่สูสีครับแต่เชลซีควรรู้สึกว่ายูไนเต็ดอยู่ในสภาพที่พวกเขาสามารถเอาชนะได้นะครับอาโมริมจำเป็นอย่างยิ่งครับที่ต้องการผลการแข่งขันที่ดีนะครับแต่ผมมองว่าเชลซีจะกลับมาคืนฟอร์มครับหลังจากแพ้เมื่อกลางสัปดาห์ครับและบุกมาเก็บ สาม แต้มสำคัญที่โอลด์แทรฟฟอร์ดได้ครับเชียร์เชลซีครับ